ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้ว
วันนี้วันเกิดยายนะคะ Happy birthday พายายไปกินอาหารแม้กซิกันกันนะคะ
ว้าว เห็น baby น้อยว้าวอ่ะ ใช่เห็น baby น้อย แบบ อ๋ออยากกินกรอบกรอบกรอบไหม
Oh my god.
อืม
Oh, bravo papà.
เย็นนะ
อืม
You
need to get the big one. It's already.
You, eh?
อืมก็มีกลิ่น
Bebe. Bebe.
อืม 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 อืม
Bebe. Baba. Baba. Tell your mom to eat the meat more, baby. Mama, very perfect.
ไปเต้นกันไปเต้นกัน
Non baiai.
ไปไหน
Non
ไปดอกไม้ร่วง ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้ว
No. Aspetta, aspetta che non piano. Oh, no,
เออดึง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 